เคท มิดเดิลตัน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกราชวงศ์อังกฤษในปีคริสตศักราช 2011 เมื่อเสกสมรสกับเจ้าชายวิลเลียม และดัชเชสเคทนั้นมักสวมใส่เครื่องประดับหรูหราอยู่เป็นประจำ หนึ่งในเครื่องประดับที่มักจะใส่อยู่บ่อยๆ ก็คือไข่มุก ดัชเชสเคทมีคอลเลกชันเครื่องประดับที่น่าสนใจอยู่หลายชิ้นเลยทีเดียว ไม่ว่าจะสร้อยคอ กำไลข้อมือ หรือแหวน ดัชเชสยังเคยสวมใส่เครื่องประดับจากคอลเลกชันของควีนเอลิซาเบธที่2และยังครอบครองเครื่องประดับที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของเจ้าหญิงไดอาน่าอีกด้วย ดัชเชสเคทมักจะสวมใส่เครื่องประดับให้ match กับเสื้อผ้าทุกครั้งเพื่อลุคที่สมบูรณ์แบบ ทั้งยังเป็นแฟนตัวยงของไข่มุก และมักจะสวมใส่เครื่องประดับไข่มุกเวลาออกงานทางการที่สำคัญสำคัญ อย่างไรก็ตาม จากการทำงานผ่านทางโปรแกรมซูมเมื่อไม่นานมานี้ ดัชเชสเคทได้สวมใส่ต่างหูไข่มุกที่ราคาไม่แพงมากนัก จากแบรนด์แซลมอนโรชากับเสื้อผ้าธรรมดา แสดงให้เห็นว่าเจ้าไข่มุกนี้สามารถ match ได้กับทุกโอกาส ผู้เชี่ยวชาญอธิบายว่าดัชเชสเคทดำเนินรอยตามธรรมเนียมของราชวงศ์ด้วยการสวมใส่เครื่องประดับไข่มุกอย่างไร นิก วิสซิงตัน กรรมการผู้จัดการของแบรนด์จิวเวลรี่ วิลเลียมเมย์ กล่าวว่าไข่มุกเป็นเครื่องประดับที่อยู่คู่กับควีนมาตั้งแต่หลายรุ่นก่อน พวกมันหายาก สวยงาม และแวววาว และยิ่งคุณสวมมันบ่อยเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งประกายมากขึ้นเท่านั้น จึงกลายเป็นธรรมเนียมที่สุภาพสตรีทั้งหลายจะต้องสวมใส่ไข่มุกในยุคนั้น ธรรมเนียมของราชวงศ์เริ่มมาตั้งแต่สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย และส่งต่อมายังพระราชบิดาของควีนเอลิซาเบธที่2 สมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 แห่งสหราชอาณาจักร ซึ่งกษัตริย์จอร์จที่ 6 ส่งให้ของขวัญแก่ควีนเอลิซาเบธเป็นสร้อยแพลทินัมเส้นบาง ซึ่งในทุกๆวันพระราชสมภพของควีนเอลิซาเบธที่2 พระราชบิดาจะส่งเพิ่มเม็ดไข่มุกให้ปีละ2เม็ดจนเก็บได้ครบเซต สมาชิกราชวงศ์ทุกคนนั้นชื่นชอบไข่มุก รวมถึงควีนเอลิซาเบธที่2 ดัชเชสคาเมล่า เจ้าหญิงแอน ที่มักจะสวมใส่ไข่มุกออกงานสำคัญอยู่เป็นประจำ ซึ่งควีนเอลิซาเบธที่2ทรงมีสร้อยอยู่เส้นหนึ่ง ที่มักจะสวมมันอยู่บ่อยๆ นั่นคือสร้อยมุก3เส้นที่พระองค์ทรงใส่ในพิธีฝังศพของเจ้าหญิงไดอาน่าในปีคริสตศักราช 1997 และยังคงเป็นเครื่องประดับที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในราชวงศ์ เจ้าหญิงไดอาน่าซึ่งชื่นชอบเครื่องประดับมุกมาก และสร้อยโชกเกอร์ไข่มุกประดับแซฟไฟร์ก็ยังได้กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวพระองค์ไปแล้วด้วย ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าไข่มุกนั้นได้กลายเป็นเครื่องประดับคลาสสิกไปแล้ว พวกมันเป็นเครื่องประดับที่ไม่มีวันตกยุค สวมใส่ง่าย เข้าได้กับทุกสีผิวและสีผม วิสซิงตันกล่าวเพิ่มเติมว่าดูเหมือนดัชเชสเคทก็ดำเนินรอยตามธรรมเนียมนี้ด้วย ตามที่ได้เห็นพระองค์สวมใส่คอลเลกชันไข่มุกออกงานสำคัญต่างๆ นอกจากนี้แล้วดัชเชสเคทเองก็ยังมีงานไข่มุกราคาแพงบางชิ้น อยู่ในคอลเลกชันเครื่องประดับของพระองค์อีกด้วย ผู้เชี่ยวชาญอีกท่านยังได้เปิดเผยกับสื่อต่างประเทศ express.co.uk อีกว่าทำไมไข่มุกถึงได้มีราคาแพงนัก โดยเว็บไซต์ thediamondstore.co.uk ระบุว่าอะไรก็ตามที่หายากและงดงามเหมือนไข่มุกก็มักจะมีราคาเสมอ ไข่มุกเป็นอัญมณีเพียงชนิดเดียวที่สร้างจากสิ่งมีชีวิต ทุกวันนี้การล่าหอยไข่มุกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นการทำลายทรัพยากรและเบียดเบียนสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ เราจึงหันมาใช้ไข่มุกเลี้ยงกันแทน การทำผลิตภัณฑ์จากไข่มุกนั้นซับซ้อนและยุ่งยากมาก มันใช้เวลาเป็นปีๆเพื่อที่จะทำออกมาให้สมบูรณ์แบบได้ ถึงอย่างนั้นไม่ใช่ไข่มุกทุกเม็ดจะออกมาเหมือนกันหมด พวกมันต้องได้รับการจัดสรรและคัดเลือกแบบเม็ดต่อเม็ด ไข่มุกแท้จะประดับอยู่กับเงิน ทองคำ หรือไม่ก็เส้นไหม ซึ่งต้องใช้ช่างทำที่มีฝีมือเป็นอย่างมาก พูดอีกอย่างก็คือต้องใช้ทั้งเวลา แรงงาน และใจรักอย่างมาก กว่าจะได้ออกมาเป็นเครื่องประดับไข่มุกสวยหรูที่วางโชว์อยู่ในตู้ร้านจิวเวลรี่ได้ ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจาก www.express.co.uk ค่ะ